นิยายรัก นิยายเสียงเรื่อง พิศวาสร้อนยายเฉิ่มที่รัก ตอนที่สิบ พี่นนท์พาทันมาที่นี่ทำไมคะ ทันสิตาร้องถามเมื่อเขาเลี้ยวรถเข้ามาที่ลานจอดรถของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง ที่นี่เป็นรังรักของเขาที่เอาไว้เสพสมกับบรรดาคู่ขาทั้งหลาย และใช้หนีความวุ่นวายจากที่บ้านเพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจ ที่นี่คอนโดใครหรอคะเนี่ย ถามมากจริง เขาคำรามอย่างหงุดหงิดก่อนจะปลดเข็มขัดนิรภัยของตนเองออก แล้วเขาก็ลุกพรวดพราดไปเปิดประตูฝั่งของผู้โดยสาร และจงใจดึงร่างอ่อนแอนของทันสิตาออกมาจากรถ เธอเซถลาตามแรงดึงของคนอารมณ์ร้าย ราวกับพายุ ปล่อยทันก่อนค่ะ เธอพยายามสะบัดมือให้พ้นจากแรงดึงของเขา ทว่าแรงของธนนท์มีมากเสียเหลือเกิน พี่นนท์คะ ทันเจ็บนะคะ เธอพยายามสะบัดข้อมือให้พ้นจากเขา หุบปากสักที คนอารมณ์ร้อนไม่ฟังเสียงของเธอ เขาพยายามฉุดกระชากลากถู ให้เธอเดินตรงเข้าไปในตัวตึก คำสั่งอันเฉียบขาดของเขาทำให้สิตา ทันสิตาต้องปิดปากเงียบ ยอมทนกับความเงียบอันน่าอึดอัดไปจนถึงกระทั่งลิฟต์ตัวหนึ่งพาเธอและเขาขึ้นไปจนถึงห้องพักห้องหนึ่ง ซึ่งอยู่ชั้นบนสุดของตึก มันคือชั้นเพนท์เฮาส์ เขาแตะคีย์การ์ดแล้วกดรหัสภายในเวลาไม่ถึงอึดใจ ก่อนจะเหวี่ยงมือจนคนตัวเล็กถลาเข้าไปในห้อง หญิงสาวมองไปรอบๆห้องกว้างอย่างตื่นตาตื่นใจ มันมีสองชั้น กลางห้องโถงมีโซฟาน่านั่งหนึ่งชุดกับทวีทีวีขนาดยักษ์ ส่วนด้านนอกมีสระว่ายน้ำ ไฟเปิดทำให้หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองไฟคริสตัลระย้าราคาแพงอย่างตะลึงลาน เอ่อ ห้องใครเหรอคะเนี่ย หญิงสาวยังคงมองไปรอบๆอย่างเลื่อนลอย ก็เห็นอยู่ว่าฉันเป็นคนเปิดประตูเข้ามา มันคงเป็นห้องของยามละมั้ง เขาประชดประชัน เขาโกรธเพราะถูกบังคับให้หมั้นกับเธอ ไล่เท่าไหร่เธอก็ไม่ไป แล้วตอนนี้เธอยังมาควงผู้ชายคนอื่น ทั้งที่เธอยังไม่ถอนหมั้นกับเขา นั่นยิ่งทำให้เขาหงุดหงิดใจมากยิ่งขึ้น หญิงสาวหน้ามุ่ย ที่เธอถามก็เพราะความไม่รู้ ก็เขาไม่เคยบอกอะไรกับเธอนี่นา หัวใจของเธอเต้นแรง นี่เขาพาเธอมาเหยียบห้องของเขาเลยเหรอเนี่ย ชายหนุ่มขมวดคิ้ว ทีแรกเขามัวแต่โมโห สังเกตเห็นแค่ว่าเธอไม่ได้ใส่แว่นตา แต่ไม่คิดเลยว่า นี่เธอใส่ชุดอะไรเนี่ย สายตาคู่คมของเขากวาดมองไปทั้งตัวของเธอ ความจริงเขาเคยคิดว่าทันสิตาบอบบาง และไม่มีอะไรน่าสนใจภายใต้ชุดคุณป้า แต่พอเห็นเธอสวมเดรสสีขาวพอดีตัว คอกว้างลึกเพื่อโชว์เนินอกแล้ว มันถึงกับทำให้เขากลืนน้ำลายลงคอดังเอื้อก โดยเฉพาะขนาดหน้าอกหน้าใจนั่น มันดูจะเต็มไม้เต็มมือไปเสียหมด ชายหนุ่มเริ่มคันมือ เพราะอยากจะวัดไซส์ขึ้นมาอย่างติดหมัด ไม่สวยหรอคะ เธอก้มลงมองตนเองบ้าง ท่านเห็นพวกผู้หญิงของพี่นนท์แต่งแบบนี้กันทั้งนั้นเลย ทันสิตาถามอย่างใสซื่อ นี่เธอพยายามแต่งตัวเพื่อเอาใจเขาแล้วนะเนี่ย ก็คู่ขาของเขาแต่ละคนแต่งหน้าแต่งตัวสไตล์นี้กันทั้งนั้นนี่นา ผู้หญิงคนอื่นน่ะแต่งแล้วเซ็กซี่ร้อนแรง แต่สำหรับเธอมันทุเรศลูกตามากกว่า คำพูดของเขาช่างแสนร้ายกาจและขัดกับความเป็นจริง และเธอก็เจ็บอย่างกับมีมีดคมๆมาเฉือนหัวใจดวงน้อยให้เจ็บไปมากกว่าเดิม สาวน้อยจึงเผลอน้ำตาคลอออกมาดวงตากลมโต อย่าเสียใจ อย่าร้องไห้ มีสติไว้ทันสิตา หญิงสาวเตือนตัวเองในใจ การเอาชนะผู้ชายจองหองหลงตัวเอง และปากร้ายอย่างเขาได้ เธอจะต้องระมัดระวังตัว และต้องมีสติ ดับร้อนด้วยความเย็น ท่องเอาไว้ว่าเธอจะต้องไม่ยอมเขาอีกต่อไปแล้ว และเธอจะต้องเข้มแข็ง อย่าให้เขามาทำร้ายเธอได้อีก หรอคะ งั้นถ้าพี่นนท์ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อทันก็ไม่ได้อยากแต่งให้พี่นนท์ดูอยู่แล้ว เธอเชิดหน้าตอบอย่างไม่ใส่ใจ และคำตอบของเธอทำให้ธนนท์ถึงกับขบกรามแน่น ไม่ได้ใส่ให้ฉันดู แล้วจะใส่ให้ใครดู เขาเดินเข้าหาคู่หมั้นสาว ราวกับซาตานร้ายที่พร้อมจะเอาชีวิตเธอ เธอถอยหลังตามสัญชาตญาณ หรือว่าจะใส่ให้ไอ้ลูกครึ่งนั้นดู ฮะ ใครอยากดูก็ใส่ให้คนนั้นละค่ะดู ถ้ามันทุเรศลูกตานัก พี่นนท์ก็ไม่ต้องดูสิคะ เธอตวาดเขาคืนบ้าง ทั้งที่หวั่นใจ และกลัว ตอนนี้เธอถอยหลัง จนขาของเธอติดกับโซฟาทางด้านหลังเสียแล้วด้วย นี่เธอ หน่อย เดี๋ยวนี้เธอ กล้ามากนะ ทันสิตา เมื่อถูกยั่วเขาก็คำรามออกมา เขาคว้าต้นคอทางด้านหลังของเธอไว้ และออกแรงบีบเบาๆ เหมือนจะบีบให้มันหัก ก่อนจะจงใจกระชากเธอเข้ามาใกล้ ดวงตาคู่คมสบกับดวงตาสีน้ำตาลอ่อน เป็นครั้งแรก และมันแสดงความกลัวให้เขาเห็น ใช่ ทันสิตากลัวเขา แต่ไม่ได้กลัวว่าเขาจะทำร้าย แต่กลัวว่าเธอจะปล่อยใจ ปล่อยกายถลำลึกอย่างที่ไม่เคยเป็น ดวงตาสีดำสนิทของเขามีพลังอำนาจบางอย่างที่ทำให้เธอยอมตกเป็นทาสของเขา ให้เขาทำอะไรก็ได้กับร่างกาย หรือแม้กระทั่งหัวใจของเธอ ทันสิตาเบือนหน้าหนีไปทางอื่น ไม่น่าเชื่อเลยว่าท่าทางติ๋มติ๋มหงิมหงิมของเธอ จะเป็นแค่เปลือกนอกที่เธอใช้หลอกทุกคน แม้แต่พ่อของฉัน ที่แท้เธอมันแค่ผู้หญิงไวไฟดีๆนี่เอง เขาขบกรามจนขึ้นเป็นสันนูน จนมาถึงตอนนี้ เขาก็ยังไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องโกรธถึงขนาดนี้ด้วย ก็แค่คู่หมั้นที่เขาพยายามจะเขี่ยทิ้งไปสนใจชายอื่นเท่านั้นเอง ท่านก็แค่เลียนแบบพี่นนท์นะคะ ทั้งที่พี่นนท์มี ทั้งที่พี่นนท์มีทันอยู่แล้ว ก็ยังควงคนอื่นอยู่เลย แล้วทำไมทันจะทำแบบนั้นบ้างไม่ได้ อวดดี เขากระชับมือที่ต้นคอของเธอ ทำไมล่ะคะ เพราะทันเป็นผู้หญิง แล้วพี่นนท์เป็นผู้ชายหรือไง ถึงได้แบ่งแยกอย่างไม่มีเหตุผล เธอยังไม่ยอมแพ้ เธอจะยอมให้เขาข่มง่ายๆ เธอไม่ยอมเด็ดขาด ไม่ยุติธรรม เธอไม่สนว่าเขาจะบีบเธอแรงแค่ไหน ก็เพราะเธอเป็นคู่หมั้นของฉัน เขาตะคอกอย่างลืมตัว เธอช่างยั่วโมโหเขาเกินไปแล้วนะ หรือไอ้ผู้ชายคนนั้นมันเสือกเสี้ยมสอนเธอ มันน่าไหม เขาคำราม หรอคะ ไม่อยากดูนะเนี่ยว่าทันเป็นคู่หมั้นพี่นนท์ เห็นไปที่ไหนแล้วบอกว่าเป็นคนรับใช้ เธอประชดเขาอย่างอวดดี เพราะตอนนี้ความเจ็บสะสมมันแทบจะระเบิดออกมาเสียแล้ว ถ้าพี่นนท์เกลียดท่านนัก ก็ถอนมันสิคะ ขี้ขลาด เธอต่อว่าเขากลับ อย่างเหลืออด ความเจ็บที่สะสมมานานทำให้เธอแทบเป็นบ้า และตอนนี้ธนนท์ก็แทบคลั่ง ที่จู่ๆยายเฉิม ที่แสนสงบปากสงบคำของเขา เริ่มมีปากเสียงมาตอบโต้กับเขาบ้างแล้ว จบแล้วนะคะ พิศวาสร้อนยายเฉิมที่รักตอนที่สิบเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ตาด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป อย่าลืมชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ